หนึ่งเทคนิคเคล็ดลับพลังคำพูดที่ครูพิกุลจะให้นะคะ ครูพิกุลจะบอกว่าพลังคำพูดนี่แหละ คือพลังที่สร้างชีวิตอย่างมหัศจรรย์ให้กับมนุษย์นะคะ คุณต้องฝึกบ่อยๆ พูดกับตัวเอง ในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นมีขึ้นกับชีวิตคุณ ชื่นชมตัวเองนะคะ บอกรักตัวเอง พูดจาดีๆกับตัวเองนะคะ อะไรที่เป็นข้อดีของตัวเองนะคะ งัดขึ้นมาค่ะ พูดกับตัวเอง บอกตัวเอง ตอกย้ำกับตัวเอง ในทุกอย่างที่เป็นทางที่ดีและเป็นบวกนะคะ ชื่นชมตัวเองไม่ต้องกลัวค่ะ ว่าจะเหลิง เพราะอะไรรู้ไหมคะ ขนาดตัวเรายังชื่นชมตัวเองไม่ได้ เห็นสิ่งดีๆในตัวเองไม่ได้ บอกรักตัวเองไม่ได้ แล้วใครหน้าไหนล่ะคะ ในจักรวาลแห่งนี้ เขาจะเห็นสิ่งดีๆในตัวของคุณ ก่อนคนอื่นจะเห็น เราต้องเห็นก่อนนะคะ บอกรักตัวเองไปเลย ชื่นชมตัวเองไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ ในโลกใบนี้นะคะ ถ้าคุณกลัว คุณจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ แบบโลกมืด จงเปิดไฟ เปิดแสงสว่างให้กับชีวิตตัวเองนะคะ